โอเคครับ ก็วันนี้ผมจะมาแจก ตั้งค่าที่ผมใช้อัดหน้าจอนะครับ ก็ให้ขั้นแรกเรากดเข้าไปในแอปนะครับ แล้วก็ มาที่การตั้งค่านะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็มาที่อันแรกครับ หน่วงเวลาก่อนการบันทึกก็คือจับเวลาก่อนบันทึกครับ ให้เราตอนแรกมันจะเป็น3วินะครับ ให้เราปรับเป็น0เลยครับ จะได้ไม่ต้องนับเวลาแล้วแต่เลยนะครับ ใครอยากจับก็จับโอเคครับ อันต่อมาก็ ข้ามมาเลยนะครับ ข้ามมาเป็นความละเอียดวิดีโอเลย อันนี้ก็ เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ ใช้ตามขนาดของหน้าจอ โอเค กดเข้าไปครับ การหมุนหน้าจอก็ปรับเป็นอัตโนมัตินะ bitrate ปรับเป็น 30 นะครับสำหรับเครื่องแรงหน่อย แต่ถ้าเกิดเครื่องแบบไม่ค่อยแรงมาก แนะนำเป็น 16 พอครับ โอเค ของผมก็จะปรับ 30 ครับ ส่วน frame rate ก็ เครื่องที่แรงก็ 90 นะครับ แต่สเปคกลางๆ แนะนำแค่ 60 พอ อันนี้แนะนำอะ แต่ผมปรับ 90 โอเคครับ ไม่งั้นก็ปรับ 100 เลยก็ได้ อัดเสียงเปิดนะครับ คุณภาพของเสียงเนี่ยตอนแรกมันจะเป็น 100 นะครับ แล้วก็ให้ปรับเป็น 320 นะครับ อัตราคุณภาพเสียงที่บันทึกก็ 48,000 นะครับ จำนวนช่องเสียงก็เป็นเสียงเดียว แหล่งที่มาของเสียง ก็เสียงภายในเครื่องนะครับ โอเค ถ้าเป็น Android 10 ขึ้นเท่านั้นนะครับ ต้องเป็น Android 10 ขึ้น ถึงจะมีไอ้อันเนี้ย นะครับ น่าจะใช่นะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ต่อไปก็ไปดูตั้งค่าในเกมกันเลยครับ
โอเคครับ มาถึงตั้งค่าในเกมนะครับ ก็ สำหรับเครื่องที่แรงๆหน่อยก็ ให้เรากดไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็กราฟิก ระดับสูงเลยครับ คมชัดระดับสูงเนี่ยเปิดเลยนะ ภาพจะชัดๆไม่แตก แล้วก็ frame rate สูงด้วย เงาก็เปิดได้แล้วแต่นะครับ โอเคครับ นี่ครับ แค่นี้ก็ชัดแล้ว ก็ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ